สวัสดีคุณป๊อปด้วยครับอ่าเรา test test ระบบดูครับ พอดีปกติเราไลฟ์ทางบ้านฟ้านะอันนี้ลองลองมาทางบ้านแดงดูครับ โอเคเสียงน่าจะ
สวัสดีคุณป๊อปด้วยครับอ่าเรา
เสียงชัดเจนดีนะครับชัดแจ๋วนะใครดูอยู่น่าจะชัดนะครับก็เดี๋ยวประมาณบ่ายสองนะครับใครมารับชมเดี๋ยวเราจะไลฟ์ผ่านทางบ้านแดงนะครับทาง YouTube ครับ เพราะว่าทางบ้านฟ้าเนี่ยสามสิบวันมันจะลบคลิปทิ้งเดี๋ยวเผื่อใครอยากจะตัดคลิปเผื่อทีมที่มารับชมอยากตัดคลิปแล้วเดี๋ยวมันจะหายไปเราก็เลย มาทางบ้านแดงเอาก็แล้วกันนะครับ
ชัดแจ๋วนะใครดูอยู่น่าจะชัดนะครับก็เดี๋ยวประมาณบ่ายสอง จะไลฟ์ผ่านทางบ้านแดงนะครับทาง YouTube ครับ
ชัดแจ๋วใช่ไหมครับโอเค
เพราะว่าทางบ้านฟ้าเนี่ยสามสิบวันมันจะลบคลิปทิ้งเดี๋ยวเผื่อใครอยากจะตัดคลิปเผื่อทีมที่มารับชมอยากตัดคลิปแล้วเดี๋ยว
เผื่อบางท่านอาจจะดูผ่านจออาจจะ
มันจะหายไปเราก็เลย
mirror อาจจะส่งไปยังจอทีวีจอใหญ่ๆครับแล้วก็เลยเปลี่ยนแผนมาทางบ้านแดงเนี่ยแหละครับ โอเคชัดแจ๋วดีนะครับ ถ้ามุมมองประมาณนี้ แต่ฝั่งเนี้ย คือเรามาเช็คสนามศุภเลยจุดที่เขาตั้งกล้องเวลาถ่ายทอดสดของทีมชาติเลยก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีมุมเนี้ยครับ ตัวอุปกรณ์สัญญาณ ไม่แน่ใจว่าสัญญาณอะไรนะครับ ติดอยู่ตัวนี้นิดนึงตัวเดียวนะครับเวลาเตะมุม แต่อยู่ตรงนี้มันสูงมันได้มุมที่สวยงามครับ ผมก็อยากจะที่จริงมันมีมุมล่างอีกข้างล่างมันจะเตี้ยกว่านี้ แต่ก็จะมุมอีกระนาบหนึ่งนะ แต่มุมนี้จังหวะเตะมุมอาจจะโดนบดบังไปมุมธงฝั่งเดียวเท่านั้นครับก็ไม่เป็นไรครับอาจจะนิดนึงเนี่ยตรงนี้ครับอย่างที่ให้ดูเนี่ย จะโดนบังนิดเดียวเนี่ยเสียดายอุปกรณ์ตัวนี้ครับ เออเรา เนี่ยครับจะแค่ตรงนั้นนิดเดียว ก็หกสิบ เอฟ พี เอส ครับ สนามเนี่ยใช้งานมาช่วงนี้มันหน้าฝนด้วยครับฝนตกหนักมันก็เลยอาจจะไม่ได้เรียบเนียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหน้าฝนนี่จะควบคุมได้ยากมากครับ <laughs> ในเรื่องของคุณภาพหญ้าคุณภาพสนามครับ แล้วมีการจัดการแข่งขันมาต่อเนื่องมาเป็นระยะระยะครับสนามศุภก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามความฝันของน้องๆนะครับ เทสระบบน่าจะใช้ได้ดูแล้วน่าจะ ชัดประมาณนี้แหละครับ คมชัดได้มุมสวยงามแต่ทีเนี้ยมันมีมุมล่างอีกอยากจะลองมากๆเลย แต่ต้องใช้ระบบไร้สายลงไปข้างล่าง บางมุมนิดนึงครับผมมาเสียดายมากครับคุณป๊อปตรงนั้นน่ะก็คือคือจุดนี้เซตไว้ให้ตอนทีมชาติแข่งแต่มันโดนเนี่ยตรงนี้อุปกรณ์นี้น่าจะเพิ่งติดได้ ไม่นานมากครับดูจากอุปกรณ์ ไม่แน่ใจไม่เห็นว่าเป็นอุปกรณ์อะไรนะครับ โอ้เสียดายนิดเดียวครับถ้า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 ติดอีกแกนอีกฝั่งหนึ่งอะ เลื่อนไปอีกสักประมาณ ห้าเมตรนะครับตรงนั้นจะไม่บังเลยฮะ แบบเสียดายเล็กน้อย ทีมงานเรา แผนกล้องดูอยู่ ตรงนั้นบังเตะมุมพอดีเลยอืม ผมก็แอบเสียดายครับนิดนึง ทิ้งบรรยากาศประมาณนี้เดี๋ยวผม อาจจะต้อง move ดูข้างล่างว่าจะไปจุดล่างดีหรือเปล่า แต่สัญญาณโอเคเน็ต ความแรงเน็ตน่าจะได้ครับไลฟ์ได้ใน YouTube